สวัสดีค่ะครัวโบราณแม่ปอปา Channel ค่ะมื้อนี้แม่ปอปาก่อนสิเข้างานก่อนสิไปเฮ็ดหยังกับแม่ปอปาก็อยากแจ้งข่าวก่อนเนาะค่ะเนาะว่า iPhone ของแม่ปอปาอ่า หก เอส Plus บ่สามารถติดตามได้แล้วก็บ่สามารถที่จะได้เนาะค่ะตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้เจอแม่ปอปาอยากสิฝากผู้ใดที่มาบ้านแม่ปอปาหรือผู้ใดเก็บได้หรือผู้ใดเห็นข้อมูลของแม่ปอปาแม่ปอปาสิให้ ห้าพัน เด้อค่ะเด้อเอา iPhone ของแม่ปอปากลับมาข้อมูลสำคัญมากๆเลยค่ะแม่ปอปาบ่สามารถสิถ่ายคลิปหรือว่าตอบคอมเมนต์ได้เลยเพราะว่าโทรศัพท์ของแม่ปอปาจากสามเครื่องตอนนี้ก็เหลือแค่เครื่องเดียวกับคอมบุโน้ตบุ๊กเนาะค่ะแม่ปอปาก็อยากวอนท่านใดหรือผู้ใดเป็นคนเก็บได้หรือเอาไปก็เอามาคืนแม่ปอปาซะสิให้รางวัล ห้าพัน เนาะค่ะเนาะนี่ละแม่ปอปาค่ะล่าซ่าหลายๆเรื่องเนาะค่ะงานลาดงานหลวงของแม่ปอปาก็หลายมื้อนี้แม่ปอปาก็เอิ้นพ่อมาเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะเพื่อที่จะไถให้แม่ปอปาแม่ปอปาสิเฮ็ดถนนเขาฝั่งที่แม่ปอปาบ่ทันได้ปลูกของที่ประมาณสองไร่กว่าอยู่ฝั่งนี้เพราะว่าแม่ปอปาปลูกไปสี่ไร่แล้วปลูกของไปสี่ไร่แล้วฝั่งนี้ประมาณสองไร่ฝั่งป่าไผ่เนาะค่ะฝั่งป่าไผ่สิเฮ็ดถนนเข้าเข้าบ้านหน้าบ้านฮอดหลังบ้านฮอดถนนคูหนองทั้งพุ่นเนาะค่ะก็เอิ้นพ่อมาเฮ็ดถนนให้แล้วแม่ปอปาก็สิปลูกของค่ะสิปลูกของอีหยังแหน่ก็ยังบ่รู้จ้ะสิปลูกของเป็นแนวทางเป็นแนวถนนเป็นอุโมงค์จ้ะบัดนี้นี่อันนี้อุโมงค์ของแม่ปอปาก็บ่ทันได้ใส่ของจ้ะท่านผู้ชมแม่ปอปาแล่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่เพราะว่าตอนนี้เพิ่นมาขุดสระให้อยู่ตอนนี้แม่ปอปาก็เลยเอาเวลาที่ไปเบิ่งกับข้าวเฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นแล้วก็มาเฮ็ดยามมื้อแลงยามมื้อเช้าขุดขุดเพื่อจะปลูกของปลูกผักสวนครัวท่านผู้ชมจ๋าปลูกผักบุ้งปลูกผักชีป้อมปลูกต้นหอมปลูกหอมปลูกกันหัวละพาปลูกผักอีตูอันนี้แม่ปอปาก็เฮ็ดแต่ละมื้อแต่ละมื้อเวลาว่างยามใดก็มาเฮ็ดว่างยามใดก็มาเฮ็ดแต่ส่วนมากอะสิบ่ค่อยมีเวลาว่างท่านผู้ชมขอเวลาแหน่ผู้ใดมีเวลาแม่ปอปาขอแหน่จ้าอยากสิมาเพิ่มเวลาของแม่ปอปาเพราะว่าอ่านเฮ็ดงานละม่วนหลายมีความสุขหลายท่านผู้ชมบ่อยากสิพักบ่อยากสิผ่อนนอกจากว่าอ่านง่วงอีหลีจั่งค่อยสิเข้าไปพักหลับเลยถ้าถึงเวลาหลับเลยคือว่าถ้ามีเวลาแม้แต่เวลากินแม่แม่ปาก็กินหน้างานเอาท่านผู้ชมจ๋านี่ล่ะ ขุดนานผักปั้นนานผักเนาะค่ะพอปั้นเสร็จแล้วเรียบร้อยก็ต้องมาใส่ปุ๋ย เนาะปั้นปั้นก่อนปั้นให้เป็นคูเป็นคูประมาณ ความกว้างประมาณเมตรกว่าเมตรกว่าทั้งหมดค่ะตอนนี้ก็ใส่ปุ๋ยปุ๋ยขี้ควายปุ๋ยขี้งัวปุ๋ยขี้ไก่อันใดก็ได้จ้ะใส่ไปแล้วก็หว่านเฮ็ดนานเสร็จแล้วก็หว่านไอ้ ปูนขาวไว้ปั้นปูนขาวไว้ผ่านมือสองมือฆ่าเชื้อก่อนจั่งค่อยมาปลูกของสิเฮ็ดไว้เพื่อว่าบ่ให้เสี้ยนกินบ่ให้แมลงกินเนาะค่ะเนาะต้องต้องหว่านเพิ่นก่อน นี่แหละก็คือว่าการที่ว่าการปลูกของ ที่จะให้แบบว่าดิน ฆ่าเชื้อทุกอย่างบ่ให้เกิดเชื้อราจ้ะบ่ให้เกิดเชื้อรานี่ล่ะแม่ปอปาก็สิเริ่มปลูกของปลูก อ่าของผักสวนครัว แต่ละมื้อแต่ละมื้อแม่ปอปาก็เทิงเฮ็ดกับข้าวไปให้แม่ครัวเพิ่นขุดสร้างให้เนาะค่ะเนาะผ่านเวลาค่ำไวไวท่านผู้ชมแต่แป๊บเดียวก็มืดแล้ว เวลาผ่านไปเหมือนโกหกเนาะค่ะผ่านไปแล้ววันที่หนึ่งวันต่อมาแม่ปอปาก็ต้องมาปลูกของอีกเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะท่านผู้ชมจ๋าเนี่ยแต่ละมื้อแต่ละมื้อของแม่ปอปา แลน เพื่อสิเสียหญ้าชะอมเสียหญ้าคาเสียหญ้า ให้น้ำต้นไม้ตอนนี้นะขณะนี้แม่ปอปาก็ เอาเวลาที่ เฮ็ดอย่างละน้อยเฮ็ดอย่างละครึ่งมื้อครึ่งมื้อก็แล่นไปอันนึงแล่นไปอันนึงสิเฮ็ดเต็มมื้อบ่ได้มื้อใดที่เก็บผลผลิตนี่ก็เฮ็ดได้ครึ่งมื้อท่านผู้ชมจ๋าถามว่ามีความสุขบ่มีความสุขมากๆเลยค่ะ นี่ปะ เก็บของเฮ็ดเบิ่งซอยแม่ปอปาว่านี่ก็คือต้องพอกจั่งซี้ก่อนท่านผู้ชมบ่แม่นพอก อัน ก้าเพิ่นเอิ้นว่าตัดหัว ตัดตัดตัดหางก่อนแล้วก็หัวบ่ต้องตัดให้เพิ่นขึ้นต้นจั่งซี้ก่อนจั่งค่อยเอามาปลูก เนี่ยเพราะว่าว่ามันจะขึ้นไวเนาะแม่ปอปาก็เลย อ่าเฮ็ดตามสูตรของผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเนาะค่ะเนาะส่วนมากเพิ่นก็เฮ็ดจั่งซี้หรือเปล่าแม่ปอปาบ่รู้แต่คนสมัยก่อนเพิ่นน่ะพาเฮ็ดจั่งซี้จ้ะ
เป็นบ่ายเดี๋ยวเขาค่อยให้ไป ไปเศร้า แม่ประปาสิหว่านแบบว่าบ่แช่น้ำมึงเด้ออันที่แช่น้ำกับบ่แช่น้ำผักชีป้อมอันใดสิได้ผลกว่ากันเด้อ อันใดสิดีกว่ากันลองเบิ่ง ลองทั้งสองอย่าง ปาไปหว่านก่อน เขามาหว่าน อันนี้ก็ผักชีป้อม อันนี้หว่านเมื่อกี้นี่ก็ผักบุ้งนี่ ผักบุ้งสองหนาน ผักบุ้งสองหนาน เดี๋ยวผักชีป้อมสิได้หนานหนึ่งบ่ โอเค หว่าน หว่านที่แบบว่าบ่ได้แช่น้ำเด้อ ว่าสิ ว่าสิได้ผลบ่ ค่อยมาอัปเดตกัน
เสร็จสรรพเรียบร้อยก็เหลืออีกนานนึงเนาะค่ะยังบ่ทันเฮ็ดเนาะค่ะตอนนี้ตอนนี้ทั้งหมดห้านานหกนานก็แล้วแล้วเนาะค่ะนี่ห้านานถึงหกนานนี่ประมาณประมาณ หกเจ็ดนานแต่เฮ็ดไปแล้วหกนาน หกแปลงเนาะค่ะแล้วอีกแปลงหนึ่งแปลงที่เจ็ดแม่ปอปาแต่ละมือแต่ละมือท่านผู้ชมจ๋า อยากมีเวลามากๆเลย เดี๋ยวจะเดินสายสปริงเกอร์อีกจ้ะใส่ใส่ของใส่ของไว้ตอนนี้นะตอนนี้ก็เดินสายอยู่จ้ะเดินสายสปริงเกอร์ทั้งที่แม่ปอปาเคยซื้อมานั่นก็คือ พี อี แม่ปอปาก็เดินอยู่แล้วก็สายยางที่จะนี่อันนี้คือผักบุ้งกำลังเกิดเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมสามมือพุ่นได้แม่ปอปาค่อยแล้วเฮ็ดนานผักนี่ทั้งเบิดนั่นน่ะแล้วก็แล่นหน้าแล่นหลังอยู่เนาะแล้วก็เก็บของไปส่งตลาดอีกโอ้ยมีความสุขหลายท่านผู้ชมจ้าเอาจังซี่มื้อนี้แม่ปอปาก็ขออำลาไปก่อนเนาะมื้อหน้าแม่ปอปาสิเฮ็ดหยังสิไปถ่ายถ่ายไอ้สร้างที่เพิ่นสุดสร้างให้แม่ปอปามาให้เบิ่งเด้อแต่ตอนนี้บ่ทันได้อั่นบ่ทันได้แล้วแม่ปอปาก็ถ่ายทำอยู่เนาะค่ะเนาะเพิ่นขุดสร้างให้ อ่าอยู่ สวนพูนสวนที่อันป่าอ้อยพุ่นจ้าเดี๋ยวแม่ปอปาจะไปอัปเดตสวนพุ่นอีกเที่ยนึงเนาะแต่ตอนนี้แม่ปอปาขออ้อนวอนคนไหนที่เอาโทรศัพท์แม่ไปแม่ปอปาไปหรือว่าเก็บได้เอามาคืนซะเด้อค่ะเพราะว่าแม่ปอปาเฮ็ดงานบ่ได้อีกเครื่องนึงก็ตกน้ำบัดนี้เหลือเครื่องเดียวแล้วก็เหลือคอมพิวเตอร์ ที่จะตอบคอมเมนต์แล้วก็ที่ทั้งถ่ายคลิปทั้งถ่ายหยังอยู่ใน งานลาดงานหลวงของแม่ปอปาอยู่กับ iPhone เบิดเลยค่ะบ่สามารถติดต่อไผได้ถ้าผู้ใดที่ติดต่อแม่ปอปาได้เดี๋ยวแม่ปอปาไปขอเบอร์ก็เด้อค่อยติดต่อติดต่อแม่ปอปามาจ้ะเพราะว่ามื้อนี้แม่ปอปาบ่ทันได้ว่างไปไสมาไสเลยค่ะต้องไปขอเบอร์ขอหยังก็ยังติดตามติดหาอยู่ค่ะโอเคมื้อนี้ก็ขออำลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ก็ออกก่อนจะให้พ่อมาไถเพื่อว่า สิปลูกกันของอีกกันอยู่เจาะน้ำบาดาลมองมองนี่ของพ่อไถไว้ให้ พ่อถ้าถ้าดันขึ้นผมก็ตัดทีละค่อยตัดให้พ่อละพ่อหล่อนเบิดแล้วผมเยท้อง ท้องเบิดทุกอย่าง
สนุกสนานค่ะ ว่าสิเก็บพริกไปคั่วตำพริกปลา
เออไปเก็บไปไปเก็บมันยังไงก็มีไป เห็นบ่หดแป๊บเดียวตาสายยาง